สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เปิดเหตุผลราคาน้ำตาลตลาดโลกทรุด ภูมิรัฐศาสตร์โลกเดือดกระทบชาวไร่อ้อยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ ซึ่งสอนเองนะคะ กังวลราคาน้ำตาลตลาดโลกอาจจะกระทบราคาอ้อย ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด จากครึ่งปีแรกปี หกเจ็ด นะคะ ราคาน้ำตาลตลาดโลกเฉลี่ย ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ลดลงเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปี หกหก ที่ราคา ยี่สิบสี่ เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองค่ะ ราคาน้ำตาลโลก ประจำสัปดาห์ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมผันผวนนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกของปี หกแปด ตลาดน้ำตาลจะเผชิญกับความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำตาลของบราซิล เพราะสต็อกต่ำลงและก็ฤดูการผลิต หกแปดทับหกเก้า ล่าช้าอากาศแห้งแล้งที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของอ้อยค่ะ หากราคาน้ำตาลตลาดโลกยังคงอยู่ระดับ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์จะส่งผลให้ราคาอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันอ้อยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับฤดูกาลผลิตที่ผ่านมาที่มีราคาอ้อยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งสอนหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ ยังคงมีความกังวลถึงสถานการณ์ราคาตลาดโลกที่อาจจะกระทบกับราคาอ้อยในประเทศนะคะ ของปี หกเจ็ดทับหกแปด จากสถานการณ์ในช่วงครึ่งปีแรกปี หกเจ็ด ราคาน้ำตาลตลาดโลกเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ลดลง สิบหก นะคะ ทั้งนี้ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมามีน้ำยางสต็อก น้ำ น้ำตาลในสต็อกนะคะ ตลาดโลกเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบราซิลค่ะ ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลก มีผลผลิตน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งนะคะ ยังได้ เพิ่มสัดส่วนการผลิตน้ำตาลประกอบกับฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด ค่ะ ประเทศไทยมีผลผลิตน้ำตาล แปดจุดแปดหนึ่ง ล้านตันนะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากสถานการณ์การคาดการณ์ไว้จะมี เจ็ด ล้านตันนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมา ราคาน้ำตาลดิบในตลาดนิวยอร์กนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เคลื่อนไหวผันผวนและปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่ลดลงด้วย และเพิ่ม เพิ่มขึ้นพอประมาณเนื่องจากการคาดการณ์ว่าฝนจะตกชุกในภาคใต้ของบราซิลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในช่วงกลางสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดน้ำตาลจะเผชิญกับความเสี่ยงอย่างมากจากการขาดแคลนน้ำตาลในของบราซิลค่ะ เนื่องจากสต็อกน้ำตาลของบราซิลตกต่ำลงนะคะ และก็เริ่มต้นฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า ที่ล่าช้าด้วย จากสภาพอากาศที่แห้งแล้งส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของอ้อยค่ะ ในขณะที่ช่วงท้ายของสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลงอีกนะคะ เนื่องจากการผลิตน้ำตาลในภาคกลาง ภาคใต้ของบราซิลเพิ่มสูงขึ้น และก็ผลผลิตน้ำตาลในภาคกลาง ภาคใต้ของบราซิลนะคะ ในช่วงแรกของเดือนตุลาหกเจ็ด เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ สอง ล้านตันนะคะ ทำให้ราคาปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งนี้นะคะ ราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ ยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดศูนย์สี่ เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำตาลนะคะ ตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ และก็ปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ เพิ่มจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้กล่าวว่าราคาน้ำตาลตลาดโลกครึ่งปีหลังนี้นะคะ จะอยู่ในระดับ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ โดยปัจจัยมาจากการผลิตอ้อยในภาคกลาง ภาคใต้ของบราซิลในปี หกเจ็ดทับหกแปด จะอยู่ระหว่าง ห้าร้อยแปดสิบห้าถึงหกร้อย ล้านตันค่ะ แต่ปริมาณดังกล่าวนะคะ ยังคงไม่ ยังคงมีความไม่แน่นอนจากสถานการณ์ไฟไหม้ โดยผลิตอ้อยอาจจะลดลงเหลือ ห้าร้อยหกสิบ ล้านตันในปี หกแปดทับหกเก้า ก็ได้นะคะ หากอินเดียได้เปลี่ยนนโยบายอนุญาตให้ส่งออกน้ำตาลได้ปกติค่ะ จะส่งผลให้นะส-สต็อกน้ำตาลในตลาดโลกสะสมเพิ่มขึ้น ส่วนผลผลิตอ้อยของประเทศไทยนั้นนะคะ ฤดูกาลผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด จากการ จากผลกระทบนะคะ จากปรากฏการณ์เอลนีโญ ทำให้เกิดความแห้งแล้งแล้วก็กระจายตัวไปทั่วภูมิภาค ราคาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นรอบด้าน ทำให้ฤดูการผลิตปีที่ผ่านมามีปริมาณอ้อยเข้าหีบ แปดสิบสอง ล้านตันค่ะ ลดลงจากปี หกห้าทับหกหก ซึ่งอยู่ เก้าสิบสาม ล้านตันนั่นเอง ขณะที่แนวโน้มฤดูการผลิต หก หกเจ็ดทับหกแปด เบื้องต้นผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ในระบบอุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลทรายได้คาดว่าผลผลิตอ้อยระดับ เก้าสิบห้า ล้านตันเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้น และในปีที่ผ่านมานะคะ อ้อยมีราคาที่สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจสำคัญ ให้เกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ จากข้อมูลที่ได้รับของสอนนะคะ เบื้องต้นได้นำตัวเลขมาคิดคำนวณราคาอ้อยในประเทศสำหรับฤดูกาลผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ค่ะ หากราคาน้ำตาลตลาดโลกยังคงอยู่ในระดับ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ จะส่งผลให้ราคาอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันอ้อย ซึ่งก็มีการลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับฤดูการผลิตที่ผ่านมา ที่มีราคาอ้อยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ องค์ประกอบในการคำนวณราคาอ้อยในประเทศก็ยังคงมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเองจะเร่งหาแนวทางเพื่อที่จะยกระดับประสิทธิภาพ ผลิตให้กับชาวไร่อ้อย มีผลผลิตที่ดีและโรงงานได้น้ำตาลทรายที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งจะช่วยผลักดันราคาอ้อยให้ประเทศ ให้สูงขึ้นในอนาคตได้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะคะ ที่จะให้ชาวไร่อ้อยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะสามารถเพิ่มกำลังซื้อและก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่งนะคะ ในฤดูการผลิตที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งนายณัฐพลนะคะ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้เปิดเผยหลังจากการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ว่าตามที่นายเอกนัฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรม ในการสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะนะคะ การบริหารจัดการอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องผลิตและก็นำส่งอ้อยสดคุณภาพดีให้กับโรงงานน้ำตาลค่ะและก็โรงงานน้ำตาลจะต้องปรับปรุงประสิทธิภาพให้ได้ปริมาณน้ำตาลตามน้ำตาล ตามมาตรการนะคะ หรือว่าตามมาตรฐานที่กำหนดเพื่อให้เกิดรายได้และก็สร้างมูลค่าให้กับระบบมากที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อสอดคล้องรับนโยบายดังกล่าว สอนอได้เสนอมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่ประชุมกอนมีมติเห็นชอบตามที่สอนอเสนอโครงการนะคะ โดยมีมาตรการที่สำคัญ สอง มาตรการก็คือ มาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา สอง นะคะ มาตรการเพิ่มรายได้จากการขายใบอ้อยและก็ยอดอ้อยนะคะ การให้เงินสนับสนุนรับซื้อใบอ้อยและก็ยอด เพื่อเป็นวัตถุดิบด้านพลังงานป้อนโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวของชาวไร่อ้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าในด้านไหนจะรีบมาแจ้งกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ